ไม่ต้องปรุงเลยน้ำหวานอร่อยมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเฮียซ้งอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ออกคลิปกันมานานนะครับวันนี้นะครับเฮียซ้งมาเปิดคลิปที่วัดโลกยสุธาหรือวัดพระนอนซึ่งเป็นวัดดังของจังหวัดอยุธยานะครับคาดเดากันว่าน่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นแล้วก็เป็นวัดที่รกร้างมาแต่ปัจจุบันนี้ได้ตกแต่งสวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแล้วหลังจากที่เราพาน้องโยมาเที่ยววัดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเฮียจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยมาก
อุ๊ย
ถ้ามาอยุธยาแวะมาไหว้พระก่อนแล้วเราค่อยไปหาอะไรทานกันนะครับโอเคเราไปกันเลยนะครับ น้องโย
ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ประนอมแล้วนะ
โอ้โฮ
ร้านดังของจังหวัดอยุธยา
ค่ะ
ร้านนี้ได้มิชลินด้วยนะถ้าไม่มากินนี่ถือว่าไม่ถึงอยุธยาแน่นอน
อื้อฮือ
จากวัดพระนอนมาถึงร้านแม่ประนอมนี่ไม่ไกลเลย
ใช่แล้วเมื่อกี้ออกมากันนิดเดียวเนาะ
นิดเดียวเองแล้วก็ร้านนี้จะดังก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมีขนมจีบซาลาเปาน้องโยนี่นะพี่ประนอมเจ้าของร้านดังของที่นี่นะครับร้านนี้ดังจนกระทั่งดาราในกรุงเทพมาทานกันเยอะมากแกมี2สาขานะครับที่นี่กับที่ตลาดหัวรอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นนะครับถ้าใครมาเที่ยวแวะร้านแม่ประนอม โจ
ค่ะ
ตอนนี้อาหารมาครบแล้วอาหารของแม่ประนอมนี่ ขึ้นชื่อและอร่อยทุกอย่างอันนี้
ค่ะ
ไก่ฉีกหม้อดินซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้นะครับแล้วก็
โอ้โฮ ค่ะ
นี่กล้วยแปลงกาย
โอ้ดูมันน่ากินมากเลยค่ะใช่
น่ากินมากนะครับลูกชิ้นปิ้งขนมจีบส่วนอันนี้คือน้ำอัญชันมะนาวใช่ไหมส่วนอันนี้คือน้ำ
ค่ะ ฝรั่งบ๊วย
ฝรั่งบ๊วยเดี๋ยวเราลองทานกันดูนะน้อง
ค่ะ
โยม
ของเจ๊ก็ต้มยำมันหนูเลย
ไม่ต้องปรุงเลยน้ำหวานอร่อยมากครับนะฮะ
อืมอร่อยจริงๆด้วยค่ะเจ๊
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยไก่ฉีกหม้อดินดูสิไก่ล้วนๆไม่ใช่วิญญาณไก่นะโยอันนี้ไก่จริงๆ
อื้อฮือ ค่ะ ดูสิแบบมันมี ขาไก่ค่ะน่ากินมากเลย
แทะอร่อยมาก
อืม
น้ำมันจันมะนาวนะครับ โอ้โหรสชาติแซ่บมาก เป็นดอกอัญชันผสมโซดาซึ่งโอ้โหกลมกล่อมมากเลยนะ ลูกชิ้นปิ้ง น้องโยลองดูสิ อร่อยมาก ทานไม่ไหวนะเนี่ย
อืม
ขนมจีบ รสชาติภัตตาคารแท้ๆเลยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เขาเรียกว่าช้างเผือกในป่านะครับเนี่ย
อือหือ เนื้อเยอะมากค่ะเจ๊กอร่อยค่ะ
ส่วนของหวานเนี่ยกล้วยแปลงกายเนี่ยน้องโยลองทานดูซิอร่อยแค่ไหน
อ๋อหนูแล้วทำไมชื่อกล้วยแปลงกาย มีไส้
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนร่าง
นั่นเหรอลองทานดูสิ
อือหือแบบว่า
โอ้ย
เขามีน้ำเชื่อมราดนะคะอร่อยมากเลย
น้องโย
ค่ะ
ตอนนี้เราได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแม่ประนอมเรียบร้อยอร่อยมาก
อร่อยแล้วก็อิ่มมากเลยค่ะเจ๊ก
อร่อยจนนี้ต้องซื้อกลับไปนะครับ ไม่อร่อยจริงไม่ซื้อถึงขนาดนี้นะครับสถานที่ธรรมดาแต่รสชาติเกรด A
ค่ะ ดีมาก
อย่าลืมกดติดตามเฮียซ้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฮียซ้งด้วยนะครับถ้าชอบแล้วเฮียซ้งจะพามาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆอีกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ